มีคนฝากข้อความไว้ในคอมเมนต์ว่าอยากให้อธิบายการใช้ของตัว的เวลาที่ถูกวางอยู่ท้ายประโยค ยกตัวอย่างเช่น有一天你会明白的ได้เลยครับหงหล่าวซือจะหยิบยกตัวอย่างนี้ให้ดูครับ เรื่องไม่ได้เป็นแบบนี้ ถ้าเราต้องการสื่อเพียงแค่นี้เราก็พูดว่า事情不是这样แต่ถ้าต้องการสื่อมากกว่านั้น ประมาณว่า เรื่องไม่ได้เป็นแบบนี้เลย เรื่องไม่ได้เป็นแบบนี้จริง ๆ เลย เราก็เติมตัว的อยู่ท้ายประโยค กลายเป็น事情不是这样的หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเชื่อฉันสิ เขาจะมา ถ้าต้องการสื่อเพียงแค่นี้เราก็พูดว่า相信我他会来แต่ถ้าต้องการสื่อมากกว่านั้น เป็นประโยคที่ว่าเชื่อฉันสิ เขาจะมา เชื่อฉันสิ เขาจะต้องมา เขาจะต้องมาแน่นอน เขาจะต้องมาจริง ๆ เราก็เติมตัว的อยู่ท้ายประโยค กลายเป็น相信我他会来的ถ้าต้องการเรียนภาษาจีนตั้งแต่ระดับต้นถึงระดับสูงกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่นคลิกเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ครับ